สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแก้ข้อสงสัยว่าทำยังไงให้งูเลื้อยบนหน้าจอ เป็นเฟซที่มีงูออกมา เหมือนที่ว่าเป็นกระแสเมื่อช่วงกลางวันนั้น ว่าทำยังไงดีกดพิมพ์ทำไมบางคนพิมพ์มาบางคนบอกว่าพิมพ์ได้ บางคนพิมพ์แล้วไม่มา เราจะมาดูวิธีกันว่าเขาจะทำกันอย่างไร เริ่มต้น ฟึบกลับมาที่หน้าแรก ผมโหลดแอปสองแอปนี้งูบนหน้าจอปุ๊บมาสามารถตั้งค่าให้เราแสดงงูเมื่อกี่วินาทีได้ ผมจะลองตั้งอันนี้ไว้ที่ ยี่สิบ วินาที แล้วผมก็กดแสดงงู แล้วก็แอปที่สอง ผมตั้งค่าไว้ที่ สิบห้า วินาที แสดงงูปุ๊บ แล้วผมก็เข้าหน้า Facebook มา ผมเข้ามาที่หน้าเฟซปุ๊บ ผมก็จะทำเป็นพิมพ์ งูออก งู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  แล้วผมก็โพสต์ฟิง อ้าว งูมาเร็วไปนิดนึง ชึบ ก็อยู่ที่ว่าจังหวะและความเหมาะสมว่างูออกมาตอนไหน เราก็ตั้งไว้แล้วก็ไว้หลอกคน ว่าเนี่ยงูมันมาอย่างนี้ จะพิมพ์อย่างนี้แล้วจะมีงูออกมานะ แต่ความจริงแล้วมันมาจากแอปนั้น ปัจจัยของจุดประสงค์ของแอปงูเนี่ยเขาไว้เพื่อแกล้งเพื่อน ไว้ให้แบบว่า ให้เพื่อนเราเปิดแอปนี้ตั้งไว้สัก ยี่สิบสามสิบ วิ แล้วก็ให้เพื่อนไปบอกนายต่อ Wi-Fi ให้หน่อย แล้วเพื่อนที่กลัวงูมันพอจับจับไปอยู่งูเลื้อยออกมา เขาก็บอกโอ้ยตกใจกรี๊ดกราดสนุกสนาน เป็นวิธีแกล้งเพื่อนตามภาษาทั่วไปนะครับ เราก็สามารถโหลดแอปนี้ได้ที่ Play Store โดย search keyword ว่างูบนหน้าจอ มันก็จะมีมากมายหลายแอป ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแนวแนวเดียวกัน ครับผม ซึ่งการพิมพ์นั้นน่ะ จะพิมพ์หรือไม่พิมพ์ไม่ค่อยเกี่ยว ไม่น่าจะเกี่ยวนะ ผมไม่แน่ใจว่าในเฟซเขามีฟีเจอร์แบบพิมพ์แล้วขึ้นมาไหม แต่ส่วนตัวผมว่ามันก็ไม่ต่างจากการกระทำแบบนี้เลยทันที แต่ว่าบางคนก็อาจจะพิมพ์บอกว่าอุ้ยทำได้ทำได้เพื่อหลอกคนอื่นเป็นต่อไป จะเป็นกระแสตามโซเชียลทั่วไป แต่ว่าหลายๆคนที่สงสัยอย่างผม ซึ่งตอนแรกผมก็เมื่อกลางวันผมก็เห็นปุ๊บก็เออ ก็แปลกดีก็ลองทำทำไมเราทำไม่ได้ ก็เลยมานั่งหา อ๋อ มันก็แค่อย่างนี้นี่เอง เข้า โอเคครับผม ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ มีอะไรติชมได้ก็ตอบได้เลยครับผม